กลับเข้าสู่เรื่องดังหลังข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องการเมืองกันค่ะไปดูบรรยากาศของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้กันเพราะว่าวันนี้หลายคนก็จับตาดูเรื่องของร่าง Entertainment Complex หรือว่าร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งวันก่อนเนี่ยวิปรัฐบาลเขาก็บอกชัดเจนว่าเดี๋ยวจะถอนร่าง
ใช่ คือคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะทุกคนก็ไม่เอาการถอนร่างเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไร
ค่ะ
แต่มันมีเพราะที่คุณชาดาบอกว่าเพราะว่าก่อนที่จะมีการพิจารณามันมีการโยงว่า
ใช่ค่ะ
Entertainment Complex เนี่ย ทำให้คนจีนไม่ค่อยมาเที่ยวไทย
ใช่ค่ะไปโยงกันยังไงแบบไหนก็ต้องไล่อย่างนี้เลยนะคะว่าจุดเริ่มต้นของการไปโยงแบบนี้ก็เริ่มมาจากที่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเขาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่ะคุณผู้ชมคือโพสต์สดึกเลย นักข่าวเนี่ยแบบโอ้โหต้องตื่นมาดูกันกลางดึกเลยนะคะตีหนึ่งตีสองและข้อความที่โพสต์ออกมาเนี่ยมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่ออกมาแฉบอกว่าจีนเองเขาไม่ได้เห็นด้วยกับ
ฮะ
Entertainment Complex และเขาก็เคยเตือนเรา3ครั้งเลยนะ
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยเตือนเราเลยบอกว่าอย่ามีการก่อสร้างเลยเพราะมันจะมีเรื่องของคาสิโนอยู่ด้วย
แต่ที่มันเป็นประเด็นเพราะว่า คุณอนุทินบอกว่าในวงนั้นน่ะ คุณอนุทินอยู่แล้วก็นายกแพทองธาร
ค่ะ
ก็อยู่ด้วย
แล้วก็ไปเชื่อมโยงว่าถ้าเกิดว่ายังทำต่อไปเนี่ยเห็นไหมนักท่องเที่ยวจีนหดหายไป 90% เลยคุณอนุทินเนี่ยโพสต์แล้วก็ตอนแรกๆของการโพสต์ค่ะคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องของประเด็นว่าจะถอนร่างนี่แหละ
ฮะ
แต่ก็มีเงื่อนไขบอกว่าที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยยินดีมาโดยตลอดแล้วก็สนับสนุนมาโดยตลอดที่จะถอนญัตตินี้ออกจากวาระหากรัฐบาลจะยกเลิกนโยบายนี้แบบถาวรแล้วก็บอกด้วยว่าจริงๆแล้วพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคเขาก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่มีแค่พรรคภูมิใจไทยนี่แหละที่กล้าพูดว่าตัวเองไม่เห็นด้วย ก็เลยทำให้ดูว่าพรรคภูมิใจไทยเหมือนเป็นผู้ร้ายอยู่พรรคเดียวในตอนที่ร่วมรัฐบาลกันอยู่และวันนี้หากว่ามีการถอนญัตติออกไปก็ถือว่ามันอาจจะสายไปหรือเปล่าเพราะดูแล้วมันสร้างความเสียหายให้กับการท่องเที่ยวไปแล้วแล้วก็แฉเลยว่าก็อย่างที่ทราบกันดีว่าจีนเขาก็ไม่พอใจท่าทีของไทยเรากับการที่เราจะมีการก่อสร้างสถานบันเทิงครบวงจรเขาเตือนเราถึง3ครั้งบอกให้ยกเลิกนโยบายนี้ไม่เช่นนั้นจีน จะ ดูเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็จะกระทบต่อเรื่องการท่องเที่ยวไทยแน่นอนมันจะมีการลงทุนกับไทยลดลงด้วยอย่างมีนัยสำคัญและนักท่องเที่ยวจีนจะหายไปจากไทยถึง 90%
เมื่อถูกพาดพิง <coughs> เช้านี้นายกแพทองธารชินวัตรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เดินทางมาที่รัฐสภาที่มีการพิจารณาเรื่องการถอนร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ผู้สื่อข่าวก็ต้องถามถึงกรณีที่คุณอนุทินโพสต์ นายกแพทองธารบอกว่าตอนนั้นเดินทางไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการซึ่งนายสีเจี้ยนผิงทราบดีอยู่แล้วว่าทุกประเทศเป็นประเทศของตัวเองถ้ามีคำแนะนำต่างๆเราก็รับฟังท่านก็พูดเรื่องคาสิโนเราก็อธิบายให้ฟังความจริงว่าเราทำ Entertainment Complex ไม่ได้เน้นเรื่องคาสิโนเพราะจะมีแค่เพียง 10% เหมือนที่เราอธิบายให้คนไทยฟังเราเห็นว่าสิงคโปร์ทำแล้วสำเร็จแน่นอนว่าทุกประเทศที่มันใกล้กันเนี่ย ถ้าเรามี Entertainment Complex เหมือนกัน ก็จะเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้ว และความจริงเวลาเอามาเล่าอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ใส่สีตีไข่กันไป ความจริงเป็นคำแนะนำและเราถามของจีนด้วยซ้ำว่านายสีเจิ้นผิงมีคำแนะนำอย่างไร เรื่องนักท่องเที่ยวของจีน ซึ่งเราพร้อมรับฟังครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าคุณอนุทินเนี่ยพูดเลยนะคะบอกว่าเขาเตือนถึง3ครั้งนะ ท่านนายกก็เลยตอบกลับเหมือนกันบอกว่า เขาเตือน3ครั้งบอกว่านักท่องเที่ยวจีนจะลดลง 90% หรอแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเหรอคะไอ้ที่บอกว่าลดลง 90% สื่อก็เลยถามอีกค่ะบอกว่า สิ่งที่คุณอนุทินสื่อสารมาเพราะว่านักท่องเที่ยวหายไปจริงๆท่านนายกก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นต้องถามหน่อยท่านอดีตมท.1เนี่ยออกไปได้ไม่นานเองลืมซะแล้วหรือว่าเหตุผลที่นักท่องเที่ยวจีนเขาไม่มาเมืองไทยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยหรือเปล่าเรื่องของความปลอดภัยมันก็เป็นเรื่องของมหาดไทยหรือเปล่า ย้อนกลับไปดีๆอย่างกรณีของที่นักแสดงจีนเขามาเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับมหาดไทยหรือเปล่าอันนี้หรอกมันคือตัวเลขที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนลดลงและถ้าเทียบดูแล้วเนี่ย low season ก็ลดลงไปประมาณสัก 30% และที่ผ่านมาก็สักประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เราก็ได้เพิ่มเหมือนกันจีนลดแต่เราก็ไม่ได้เพิ่มจากยุโรปด้วยดังนั้นมันน่าจะคนละเรื่องกันนะ
นายกยังบอกด้วยนะครับว่าความจริงมันมีปัญหาหลายเรื่อง ทั้งเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องตัดน้ำตัดไฟ พอจะตัดก็ตัดยาก ต้องสั่งแล้วสั่งอีก ไม่ทราบว่าได้จดไว้หรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่นักท่องเที่ยวลดไม่ได้เป็นที่กล่าวอ้าง นักข่าวถามว่าจริงหรือไม่ที่นายสีเจิ้นผิงบอกว่าหากไทยไม่ถอนจะมีการปรับมาตรการเรื่องนักท่องเที่ยวมาไทย นายกแพทองธารบอกเลยนะครับว่านายสีเจิ้นผิงพูดก่อนที่เราจะอธิบายว่า ท่านไม่ได้สนับสนุนเรื่องของคาสิโน ถ้าประเทศไหน ก็แล้วแต่ที่มีคาสิโน ก็จะดูว่าคนจีนเนี่ยจะไปอย่างไร ไม่ได้บอกว่าจะปรับมาตรการ เราเลยถามกลับว่าท่านมีข้อแนะนำอย่างไร หรือข้อแนะนำอะไรที่อยากจะให้เป็นข้อเสนอแนะก็ว่ามา เราไม่ได้ปิดประตู เรารับคำแนะนำแต่พอเอามาเขียนทั้งหมด มันดูใส่สีตีไข่นี่2 ครั้งนะฮะ ประเด็นนี้เดี๋ยวจะไปอยู่ในสภาด้วย
ใช่ค่ะดังนั้นก็ให้ประชาชนดูเองแล้วกันนะตัดน้ำตัดไฟถามว่าเกี่ยวข้องกับกระทรวงอะไรก็เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยแหละค่ะทีนี้ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตบอกว่าอ่ะประชาชนลองไปดูแล้วกัน Entertainment Complex ที่เคยพูดคุยกันน่ะทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันติดขัดแค่กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแหละที่ไม่อยากจะทำให้เป็นกฎหมายพิเศษอยากจะให้ Entertainment Complex ไม่มีคาสิโนถามว่าถ้าไม่มีคาสิโน อาจจะมีคาสิโนแค่ 10% เท่านั้นแต่อย่างน้อยมันก็ดึงนักลงทุนมาได้ ท่านนายกท่านก็เลยขอให้ย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดอ่ะมันคืออะไรกันแน่มีเสียงท่านนายกท่านตอบกลับคุณอนุทินค่ะ
ท่านอดีตมท.1ออกไปได้ไม่นานลืมซะแล้ว <laughs> ลืมซะแล้วว่าเหตุผลที่ นักท่องเที่ยวจีนเขาไม่มาเมืองไทยเขาเรื่องความปลอดภัยหรือเปล่า นะคะทางเรื่องของมหาดไทยยังไง นะคะเรื่องของความปลอดภัยนะคะที่เขาไม่เข้ามาเนี่ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงเนี่ย ช่วง low season เนี่ยประมาณ 30% นะคะที่ผ่านมา20กว่าตอนนี้30แล้วก็เรามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเติมก็คือของยุโรปนะคะที่เข้ามาเติมเพิ่มมากขึ้นนะคะจีนลดลงจริงมียุโรปเพิ่มมากขึ้นเขามีมาตรการในเรื่องของการเที่ยวในประเทศเขาด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะเราก็ นะคะจริงมันมีปัญหาหลายเรื่องค่ะอย่างเช่นเรื่อง call center เองเรื่องตัดน้ำตัดไฟจริงๆพอจะตัดก็ตัดยากนะคะต้องสั่งแล้ว สั่งอีกนะคะอันนี้ไม่ทราบว่าได้จดหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็จริงๆก็ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ท่านสีจิ้นผิงอะค่ะพูดบอกว่า ท่านไม่ตอนแรกที่ท่านพูดก่อนที่เราจะอธิบายนะคะ ท่านก็พูดเรื่องว่า ท่านไม่ได้สนับสนุนเรื่องของคาสิโนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าจริงถ้าประเทศไหนที่มีคาสิโนเนี่ยท่านก็จะดูว่าคนจีนที่จะไปเนี่ยจะเป็นยังไงไม่ได้บอกว่ามีการปรับมาตรการเลยว่าถ้าสมมติว่าจะเข้าประเทศไหนที่ประเทศที่มีคาสิโน และจะต้องทำตัวอย่างไรอะไรเงี้ยเราก็เลยถามว่าแล้วท่านมีข้อกำหนดยังไงไหมข้อแนะนำยังไงไหมเราไม่ได้ปิดประตูทั้งนั้นเรารับคำแนะนำอยู่แล้วเวลาเราไปทั่วโลกเนี่ยเขามีนโยบายอะไรเรื่องการท่องเที่ยวหรือเรื่องอะไรก็ตามที่จะเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยทุกประเทศนะคะไม่ใช่แค่ประเทศไทยเราคุยกันอยู่แล้วว่ามีอะไรที่จะเอื้อเฟื้อกันได้หรืออะไรที่จะปรับกันได้เราขอคุยล่วงหน้าก่อนแล้วเราก็อธิบายต่อพอท่านพูดเรื่องนี้เราก็อธิบายต่อว่าอ๋อเราเนี่ยจะทำเป็น entertainment complex เหมือนที่สิงคโปร์ทำที่มาเก๊าทำแล้วทำเสร็จก็ประสบความสำเร็จดีมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมากมายอันนี้ค่ะคือสิ่งที่มันเป็นขั้นตอนของการพูดว่าท่านพูดเรื่องนี้มาท่านมี concern เรื่องนี้แล้วเราตอบกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะจะบอกแล้วไงว่าพอเอามาเขียนทั้งหมดอย่างนี้มันก็ดูเป็น ใส่สีกันเข้าไปนะคะซึ่งมันจริงๆแล้วมันไม่ใช่
อ่ะนักข่าวก็ไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย บอกที่นายกเนี่ยออกมาตอบโต้ ระบุว่าการออกมาโพสต์แบบนี้เป็นการใส่สีตีไข่มากเกินไปคุณอนุทินบอกว่า ตนไม่เคยใส่สีตีไข่ มีแต่เรื่อง ที่เป็นข้อเท็จจริงแล้วจริงๆที่ตนเขียนเพื่อเป็นกำลังใจให้รัฐบาลถอนร่างสถานบันเทิง ครบวงจรออกไป โดยเป็นการถอนแล้วถอนเลยไม่ใช่ถอนแล้วนำกลับมาใหม่นักข่าวถามว่าเหตุใดจึงมาเปิดเผย สาระสำคัญผู้นำทั้งสองประเทศได้พูดคุยกัน คุณอนุทินบอกว่า ตนไม่ได้เปิดเผยแค่จะบอกว่าวันนี้รัฐบาลถอนร่างกฎหมายดังกล่าวจะต้องแถลงว่าถอนและยกเลิกนโยบายนี้ไปเลยพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะโหวตช่วยสนับสนุนให้การถอนญัตตินี้เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมน่าจะจำกันได้นะคะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้พรรคภูมิใจไทยเองก็เคยยกมือสนับสนุนร่างกฎหมายนี้โดยเฉพาะในครม.ก็นั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็บอกว่าสนับสนุนเต็มที่คุณอนุทินเนี่ยแหละค่ะเป็นคนเคยพูดก่อนหน้านี้ด้วยนักข่าวเลยถามว่าไอ้สิ่งที่เคยสนับสนุนก่อนหน้านี้ตอนนั้นที่ยอมสนับสนุนเพราะอยากจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีใช่หรือไม่คุณอนุทินบอกเลยนะคะบอกว่าถ้าอยากได้เก้าอี้รัฐมนตรีก็คงไม่ถอนตัวออกมาหรอกคนทำงานเป็นรัฐบาลก็ดีอยู่แล้วสามารถบริหารราชการแผ่นดินได้แต่เมื่อทุกอย่างมันผิดข้อตกลงที่เคยคุยกันก็ต้องถอนออกมาถ้าไม่ถอนนะคุณอนุทินบอกป่านนี้ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วเหมือนกับได้สลับเก้าอี้กันก็อยู่ในครม.ต่อไปมีเสียงคุณอนุทินอธิบายเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ไม่มีครับผมไม่เคยใส่สีตีไข่มีแต่เรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ไม่ เดี๋ยวต้องโน้ตเลยนะตรงนี้นะ ไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับสถานบันเทิงครบวงจรเพียงแต่ไม่เห็นด้วยกับในส่วนที่เป็นคาสิโนเท่านั้นเอง ถ้าสถานบันเทิงครบวงจรยังจะเดินต่อไปก็ ยินดีที่จะให้การสนับสนุนนะต่อให้เป็นฝ่ายค้านก็สนับสนุน ความปลอดภัย ตำรวจไทยไม่ได้ดูตำรวจนะครับตำรวจท่องเที่ยวไม่ได้ขึ้นกับ กระทรวงมหาดไทยนะ
มีการพาดพิงไปถึงเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดในสมัยที่ผมเป็นมท.1อยู่ก็ได้รับการกำชับนะครับว่า จะต้องให้ เกิดการอำนวยความสะดวก แก่นักท่องเที่ยวให้มากที่สุด
นั่นบรรยากาศตอบโต้กันนอกสภาไปดูในห้องประชุม บรรยากาศในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมก็แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าคณะรัฐมนตรีได้ขอถอนร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะต้องได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาก่อนทำให้นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านได้ลุกขึ้นสอบถามตัวแทนของคณะรัฐมนตรีถึงสาเหตุการถอนร่างที่ชัดเจนพร้อมขอให้ยืนยันว่าเมื่อถอนออกไปแล้วจะไม่นำเสนอกลับเข้าสภามาอีกจนกว่าจะศึกษาเรื่องนี้ให้รอบคอบเพียงพอเช่นเดียวกับนายภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยที่ไม่เห็นด้วยที่คณะรัฐมนตรีจะถอนร่างของคณะรัฐมนตรีเพราะยังไม่มีอะไรให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลจะไม่เสนอกฎหมายฉบับนี้เข้ามาอีก
ถามมาแบบนี้ก็ต้องชี้แจงกันหน่อยละค่ะ โดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ คุณจุลพันธ์บอกย้ำเลยนะคะว่าการถอนร่างก็เพราะว่าตอนนี้เราปรับครม.กันมา ก็อยากจะให้ครม.ทุกคนได้อ่านให้ชัดเจนก่อนทำความเข้าใจกับกฎหมายฉบับนี้ก่อน อีกทั้งต้องให้เวลาสังคมพิจารณากฎหมายนี้อย่างรอบคอบด้วย เรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นความขัดแย้งก็อยากจะลดทอนลงไป แล้วก็ให้เกิดความเห็นที่มันตรงกันก่อน จึงชะลอเรื่องนี้ออกไป แล้วมีจังหวะหนึ่งค่ะ ที่คุณจุลพันธ์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วปรากฏว่าคุณภราดรปริศนานันทกุลจากพรรคภูมิใจไทยเนี่ยบอกว่าเอ้าในเมื่อนโยบายนี้มันเป็นเรือธงของรัฐบาลแล้วจะถอนทำไม หรือว่ามันไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของคลิปเสียงของนายกที่สนทนากับฮุนเซนเรื่องนี้มันอยู่ในดีลหรือเปล่าพอคุณภราดรพูดแบบนี้เท่านั้นแหละค่ะคุณจุลพันธ์ลุกขึ้นทันทีเลยค่ะชี้แจงเลยค่ะว่าไม่ได้มีดีลลับอะไรเลยเกี่ยวกับ Entertainment Complex แต่ก็ไม่รู้ว่าไอการที่ไปกินข้าวไปแอบกินกันแล้วไปคุยกันนะอันนั้นเขาเรียกดีลลับหรือเปล่าแล้วก็บอกด้วยว่าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าวันที่นำเสนอกฎหมายฉบับนี้พรรคภูมิใจไทยก็ร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยเวลาพูดกับสื่อก็เห็นดีเห็นงามกับกฎหมายฉบับนี้วันนั้นก็บอกอยู่แล้วว่าสนับสนุนทำไมวันนั้นถึงพูดแบบนั้นล่ะอาจเป็นเพราะว่าวันนั้นอยากจะอยู่ร่วมรัฐบาลหรืออยากจะมีตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่าและถ้าไม่เห็นด้วยทำไมไม่ถอนตัวตั้งแต่ตอนนู้นเลยล่ะ
อืม
มีเสียงคำชี้แจงของคุณจุลพันธ์ค่ะ
ไม่มีแล้วครับดีลลับดีลเลิฟอะไรนะครับที่ไปพูดคุยกันในเรื่องของ การทำ Entertainment Complex นะครับโดยเฉพาะที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดคุย ทางโทรศัพท์แล้วก็โดนแอบอัดเทปเนี่ย เราก็เห็นได้ชัดหากท่านฟังด้วยใจเป็นกลางท่านก็จะรู้ว่าไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นกับประเทศแม้แต่ประเด็นเดียวนะครับไอการไปดีลไปแอบกินข้าวคุยกันผมไม่รู้ว่าคุยอะไรกันแต่ในกรณีนี้ ไม่มี นะครับ สองผมเรียนอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่ผมได้ตอบในช่วงต้นหากท่านฟังท่านจะรู้ว่าสมการนี้มีประชาชนอยู่ตลอดเพราะเราก็บอกชัดเจนว่าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์ที่ประชาชนยังมีความขัดแย้งยังมีความไม่เข้าใจในตัวกฎหมายเองก็ตามเนี่ยก็จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่พวกเราเนี่ยตัดสินใจว่าจะถอนตัวกฎหมายนี้ออกไป คณะรัฐมนตรีในส่วนกระทรวงการคลังครบถ้วน3คนเหมือนเดิมท่านพูดถูกครับ แต่คณะรัฐมนตรีใหม่ก็มีจำนวนมากจริงๆ แล้วคนเหล่านั้นก็ควรจะได้มีสิทธิ์ในการทบทวนกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ กฎหมายบางฉบับที่มีค้างอยู่ในขั้นตอนของคณะรัฐมนตรีก็ตามของสภาก็ตาม หากมีการเปลี่ยนตัวโดยเฉพาะเปลี่ยนหัว รัฐมนตรีประจำกระทรวงเนี่ย หลายครั้งเราก็เห็นว่ามีการถอนกลับไปเพื่อที่จะไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งกฎหมายนี้เช่นเดียวกันเป็นกฎหมายที่มีความจำเป็นจะต้องนำกลับไปพิจารณาให้มีความรอบคอบ ส่วนจะกลับเมื่อไหร่ท่านจะมาให้ผมตอบผมตอบไม่ได้ท่านก็รู้ ท่านเป็นประธานรองประธานสภามาก่อนท่านต้องมีความรู้เพียงพอว่า จะมาให้ตอบในเรื่องที่มันตอบไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรี ท่านอาจจะอ้างว่าท่านเสนอยติบอกว่าไม่ให้ถอนเพื่อพิจารณาให้ตกเลยท่านสามารถทำได้แต่เอาข้อเท็จจริงมาพูดกันครับ กฎหมายตกหรืออะไรก็ตามมันก็ตกอยู่ในสมัยประชุมนี้สมัยประชุมหน้าก็ยื่นใหม่ได้อีกไม่ได้หมายความใดๆว่าหากมีการพิจารณาจบสิ้นไปแล้วจะไม่สามารถ นำเสนอได้อีกตลอดชีวิตตลอดชาติมันไม่มีก็รู้เท่ากัน กฎหมายฉบับนี้เสนอเข้ามาหลายเดือนแล้วนะครับ วันที่เข้ามาเนี่ยถึงแม้ว่าองค์ประกอบของคณะรัฐมนตรีจะมีความแตกต่าง แน่นอนครับ มีบางพรรคการเมืองถอนตัวบางพรรคการเมืองยังคงอยู่ด้านในของคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลเหมือนเดิม แต่วันที่นำเสนอเข้ามานะครับพรรคท่านก็ร่วมในการนำเสนอเข้ามาด้วยโดย ผู้บริหารของท่านก็อยู่ในคณะรัฐมนตรี ท่านอาจจะบอกว่าไม่ได้มีความเห็นด้วยตั้งแต่ต้นผมไม่รู้ครับเพราะว่าเวลานำเสนอต่อสื่อมวลชน ก็ยังเห็นบอกว่าเห็นดีเห็นงามด้วยทุกครั้งไป
ขณะที่รังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเนี่ยออกมาตอบโต้นายจุลพันธ์กรณีที่พูดถึง ดีลลับในวงกินข้าวซึ่งเป็นการกินข้าวกันระหว่างสสพรรคประชาชนกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคือคุณอนุทินและก็สส ของพรรคภูมิใจไทย ก็บอกว่าการกินข้าวมีอยู่จริงแต่เป็นการกินข้าวไม่ได้เป็นลักษณะของการไปดีลเพื่อร่วมรัฐบาลอะไรทั้งสิ้น จากนั้นที่ประชุมได้เปิดโอกาสให้สมาชิกอภิปรายญัตติถอนหรือไม่ถอนร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสสของพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนที่อภิปรายโจมตีร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่มีจุดบกพร่องและยังมีช่วงที่ให้นับองค์ประชุมและก็มีการถกเถียงกันไปมานายจุลพันธ์ยืนยันว่ารัฐบาลมีความจริงใจเพราะมองว่าถอนออกไปก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศมากกว่าแต่ก็ยินดีที่จะใช้กลไกสภาตัดสินซึ่งในที่สุดที่ประชุมมีมติให้ถอนร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรด้วยเสียง 553 ต่อ 67
เสียง 253 ต่อ 67 นะคะ ก็ถือว่านี่เป็นเสียงปริ่มน้ำเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสสในสภาปัจจุบันนี้มี 492 คนค่ะ ถ้าครึ่งหนึ่งก็คือ 246 แต่ที่ผ่านมา 253 เท่ากับว่าเกินมาแค่ 7 เสียงเท่านั้นนะคะ แต่ไอเสียงที่สนับสนุนเห็นด้วยให้ถอนร่างเนี่ยค่ะ ไปพบว่ามีเสียงของพรรคภูมิใจไทยหลุดมา 3 คนค่ะ เป็นสสอีสานทั้ง 3 คนประกอบไปด้วย นายชูกันกุลวงศาสสนครพนม นางสาวประภาเฮงไพบูลย์สสกาฬสินธุ์และนางออนอุมาบุญสิริสสบึงกาฬค่ะ ส่วนเสียงที่ไม่เห็นด้วยกับการถอนร่างก็จะมีภูมิใจไทยกับไทยสร้างไทย ในขณะที่พรรคประชาชนพรรคพลังประชารัฐ รวมไปถึงพรรคเป็นธรรม ไม่ลงมติใดๆเลยค่ะ เพราะพวกเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าไม่ขอร่วมสังฆกรรมกับการลงมติในกฎหมายนี้ พอเห็นชื่อของ3เสียงของพรรคภูมิใจไทยที่ไปเหมือนกับไปอยู่ฟากฝั่งของรัฐบาล อันนี้ก็ต้องไปถามคุณชัยชนกชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยกันหน่อยว่า เอ๊ะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
คุณชัยชนกบอกว่าสสของพรรค3คนที่ลงมติเห็นด้วยกับการถอนร่างเนี่ย ถือเป็นเอกสิทธิ์ โดยยังไม่ได้คุยกับทั้ง3ท่านแต่เมื่อการประชุมพรรคจะมีการสอบถามถึงเหตุผลสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไรส่วนการประชุมพรรคภูมิใจไทยครั้งล่าสุดมีการพูดคุยกับการลงมติแต่ไม่ได้มีการแสดงเจตจำนงหรือความเห็นต่างระหว่างการประชุมถามว่าแบบนี้เรียกว่างูเห่าได้หรือยังเลขาพรรคภูมิใจไทยบอกว่าคงยังเรียกแบบนั้นไม่ได้เพราะสุดท้ายก็เป็นเอกสิทธิ์ของสสคำว่างูเห่าอาจเป็นศัพท์ที่ตนไม่คุ้นชินและหากย้อนไปในสมัยประชุมที่แล้วช่วงที่ตนคัดค้าน คาสิโนแบบนั้นตนเป็นงูเห่าเหมือนกันหรือจึงยังไม่ขอใช้คำว่างูเห่าแต่ต้องถามก่อนว่าการแสดงจุดยืนเป็นไปเพื่อพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่หรือไม่ ขอย้ำต้องไปพูดคุยกันก่อนมีเสียงของเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยครับ
มันเป็นเอกสิทธิ์ของสสอยู่แล้วนะครับในเบื้องต้น แต่ว่าเรายังไม่ได้มีการพูดคุยกัน ก็ต้องเดี๋ยวไป ประชุมพรรคแล้วก็สอบถามว่า เหตุผลหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร
ครับ
มันอาจจะเป็นเพียงแค่ว่า3ท่านนี้นั้น เห็นด้วยกับคาสิโนก็เป็นไปได้ครับแต่ต้องไปสอบถามดูก่อนยังไม่ได้คุยกันครับ
เรื่องมติในวันนี้มีการประชุมพรรคกันมาก่อนไหมได้มีมติมาก่อนไหมฮะวันนี้ที่
เรามีการพูดคุยกันครับมีครับแต่ว่า ถามว่า ได้มีการแสดงเจตจำนงหรือความเห็นต่างตอนประชุมไหมไม่มีครับ
ครับตรวจสอบก่อน
ผมว่าไม่ได้นะครับต้องรอไปพูดคุยก่อนยังไงสุดท้ายแล้วมันเป็นเอกสิทธิ์สสนี่มุมมองของผมนะไอ้ศัพท์งูเห่านี่มันอาจจะเป็นศัพท์ที่ผมไม่คุ้นชินแต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ ครับ
ถ้ามามองย้อนไปใน ตอนช่วงสมัยประชุมที่แล้วงั้นผมก็เป็นงูเห่าของพรรคเหมือนกันนะครับในตอนที่ผมคัดค้านคาสิโน
ก็ดูเหมือนว่าความคิดความเห็นที่เกิดขึ้นระหว่างแกนนำของพรรคเพื่อไทยกับแกนนำของพรรคภูมิใจไทยนี่ก็คือจะดุเดือดขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะคะ
ก็สแตนดาร์ดเนี่ยเขาพาดหัวว่าฝ่ายค้าน น้องใหม่ ระดมพลแค้น <laughs> อภิปรายถอนร่าง
ค่ะคือสื่อมวลชนตอนนี้ก็ตั้งฉายากันไปเรียบร้อยนะคะเพราะว่ามันเห็นชัดเจนจริงๆว่านับตั้งแต่ที่ไปเป็นฝ่ายค้านก็จะมีหลากหลายเรื่องที่เห็นไม่ตรงกันคือแทบจะทุกเรื่องดีกว่า
คือออกไปไม่กี่วันน่ะมีมติพรรคจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแล้วอะ
ค่ะ